บราซิลเป็นประเทศที่โชคดีที่มีนักทำประตูที่ยอดเยี่ยมตลอดประวัติศาสตร์ฟุตบอลของพวกเขา นักเตะเหล่านี้ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไปครองได้ถึง ห้า สมัย ซึ่งเป็นสถิติสูงสุด ตอนนี้การแข่งขันเพื่อชิงตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเพื่อลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโกในช่วงฤดูร้อนนี้กำลังเปิดฉากขึ้นแล้ว เปเล่ โรนัลโด โรมาริโอ ชาอิซินโย และรายชื่ออีกนั้นไม่ถ้วน กองหน้าแซมบ้าที่กำลังโลดแล่นในเวทีลูหนังโลก ในขณะนี้ผู้เล่นอย่าง วินิซิอุส จูเนียร์ โรดริโก ราฟินญา และ วิลเลียน เอสเตวารวมถึงความเป็นไปได้ในการกลับมาของเนย์มาร์ล้วนเป็นตัวเลือกในเกมรุกที่น่าตื่นเต้น แต่การต่อสู้แย่งชิงเสื้อหมายเลขเก้าดูเหมือนจะเปิดกว้างมากที่สุด และด้วยผู้ท้าชิงถึง แปด คนที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอังกฤษในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าจึงมีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อความพยายามของบราซิลที่จะยุติการรอคอยถ้วยรางวัลที่ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ปี อีกอร์ติอาโกของเบรนท์ฟอร์ด เป็นผู้ทำประตูสูงสุดอันดับสองร่วมในพรีเมียร์ลีกด้วยจำนวน สี่ ประตู ในขณะที่ริชาลีซงของท็อตแนมทำไปแล้ว สาม ประตู และชูเอาเปโดรของเชลซีทำไปแล้ว สอง ประตู ส่วนอีกอร์เมซุสทำไป สี่ ประตูให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วย ริชาลีซงและเปโดรเป็นสองคนที่มีโอกาสมากที่สุดที่จะถูกคาร์โล อันเชลอตติกุนซือทีมชาติบราซิลเรียกติดทีม เพื่อลงเล่นในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนัดล่าสุด เราจะพาไปดูตัวเต็งบางส่วนสำหรับตำแหน่งกองหน้า ที่เขาจะต้องจับตามองในฤดูกาลนี้ ริชาลีซง ริชาลีซงกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีของท็อตแนม ทำประตูให้ทีมชาติบราซิลไปแล้ว ยี่สิบ ประตูจาก ห้าสิบสอง นัด ซึ่งเป็นรองแค่เนย์มาร์ที่ เจ็ดสิบเก้า ประตู ในกลุ่มผู้เล่นที่มีชื่อติดทีมชาติชุดฟุตบอลโลก เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกนัดล่าสุดที่บราซิลพ่ายแพ้ต่อโบลิเวีย แต่ได้ลงเล่นในฐานะตัวสำรองในเกมกับชิลี ชูเอาเปโดร ชูเอาเปโดรวัย ยี่สิบสี่ ปีหวังว่าการย้ายมาอยู่กับเชลซีในช่วงฤดูร้อนนี้ จะช่วยให้เขาเริ่มต้นเส้นทางในทีมชาติบราซิลได้อย่างสวยงาม นี่เป็นฤดูกาลแรกของเขาในการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกหลังจากที่เคยเล่นให้กับฟลูมิเนเซ่ วัตฟอร์ดและไบรตัน แม้จะยังทำประตูไม่ได้จากการลงสนาม ห้า นัดในทีมชาติแต่เขาก็มีชื่อลงเล่นในเกมรอบคัดเลือกทั้งสองนัดล่าสุด มาเทอุส คุนญา มาเทอุส คุนญาวัย ยี่สิบหก ปีจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีในฤดูกาลนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อคว้าตำแหน่งตัวจริงในทีมชาติบราซิลให้ได้ ฤดูกาลที่แล้วเขายิงไปถึง สิบเจ็ด ประตูให้กับวูฟแฮมตัน ซึ่งเป็นสถิติที่ดีที่สุดในอาชีพของเขา จนถึงตอนนี้เขาทำได้เพียงประตูเดียวจากการลงเล่น สิบห้า นัดในทีมชาติ ซึ่งเกิดขึ้นในเกมที่บราซิลแพ้อาร์เจนตินา สี่ต่อหนึ่ง เอวานิลซอน เอวานิลซอนกองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีของบอร์นมัธเพิ่งลงเล่นให้ทีมชาติบราซิลไปแค่ สอง นัด และยังทำประตูไม่ได้ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาทำไป สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกให้กับบอร์นมัธแต่ตอนนี้เขาไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกแล้ว ซึ่งเป็นรายการที่เขาเคยลงเล่นเป็นตัวหลักสมัยอยู่กับพอร์โต อีกอร์เมซุส อีกอร์เมซุสกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีของนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องอาศัยการสร้างผลงานที่โดดเด่นในพรีเมียร์ลีกเพื่อคว้าตำแหน่งในทีมชาติบราซิล เขาเพิ่งย้ายมาอังกฤษเมื่อช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมา จากสโมสรโบตาในบ้านเกิด หลังจากที่เคยเล่นในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาก่อน เขาทำไปแล้ว สี่ ประตูจากการลงเล่นตัวจริง สอง นัดแรกให้กับฟอเรสต์ในเกมกับสวอนซีและเรอัลเบติส จนถึงตอนนี้เมซุสยิงได้หนึ่งประตูจากการลงเล่นให้ทีมชาติบราซิลไป สี่ นัด กาเบรียล เมซุส คำถามคือกาเบรียล เมซุสจะฟิตเต็มที่ และรักษาสภาพร่างกายให้พร้อมลงสนามได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ กองหน้าวัย ยี่สิบแปด ปีของอาร์เซนอลรายนี้ไม่ได้ลงเล่นเลยนับตั้งแต่เดือนมกราคม เนื่องจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า เขาทำไปแล้ว สิบเก้า ประตูจาก หกสิบสี่ นัดให้กับทีมชาติบราซิล และแน่นอนว่าเขาจะได้เดินทางไปกับทีมอย่างแน่นอน หากสามารถฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ และเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ อย่างไรก็ตามการที่เขาไม่มีชื่อในทีมชุดลุยศึกแชมเปี้ยนลีกของอาร์เซนอลบ่งชี้ว่าการกลับมาลงสนามของเขายังคงต้องรอต่อไป โรดริโก มูนิส โรดริโก มูนิสกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีของฟูแล่ม ยังไม่เคยมีชื่อติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ และไม่เคยลงเล่นให้ทีมชาติชุดเยาวชนในทุกระดับ เขาจำเป็นต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงจากราอูล คิเมเนส ให้ได้ก่อน และจากนั้นก็ต้องยิงประตูให้มากพอที่จะไปเตะตาอันเชลอตติ อีกอชิยาโก เช่นเดียวกับมูนิส อีกอชิยาโกวัย ยี่สิบสี่ ปีของเบรนฟอร์ด ก็เป็นนักเตะที่ประจำอยู่ในลอนดอน และยังไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ ชิยาโกพลาดการลงสนามเป็นส่วนใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่ฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้ว ห้า ประตู รวมถึงการทำคนเดียว สอง ประตูในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าเขายังรักษาฟอร์มการเล่นแบบนี้ไว้ได้เรื่อยๆ อาจเป็นเรื่องยากที่อันเชลอตติจะมองข้ามเขาไปได้ วิตอร์ โรเก วิตอร์ โรเกวัย ยี่สิบ ปีเคยลงเล่นให้ทีมชาติบราซิลเพียงครั้งเดียวเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ปีนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนที่เขาเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาเป็นเวลา แปด ปี เขาออกจากสโมสรหลังจากผ่านไปเพียงหนึ่งฤดูกาล และตอนนี้ได้กลับมาเล่นในบราซิลกับสโมสรพันไมรัส มาร์กอส เลโอนาร์โด มาร์กอส เลโอนาร์โดวัย ยี่สิบสอง ปี สร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับสโมสรอัลฮันฮิลานในซาอุดีอาระเบีย เขาเป็นดาวซัลโวร่วมในรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพด้วยจำนวน สี่ ประตู ซึ่งในจำนวนนั้นมี สอง ประตู ที่ทำได้ในเกมที่ทีมของเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ อย่างไรก็ตามเลโอนาร์โดยังไม่เคยได้ลงเล่นให้ทีมชาติบราซิลชุดใหญ่เลย เอนดริก เอนดริก วันเดอร์คิดวัย สิบเก้า ปีของเรอัลมาดริด หวังว่าจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติบราซิลในช่วงฤดูร้อนหน้า เขาทำไปแล้ว สาม ประตูจากการลงเล่น สิบสี่ นัดให้กับทีมชาติบราซิล รวมถึงประตูที่ยิงใส่อังกฤษทำให้เขากลายเป็นผู้ทำประตูอายุน้อยที่สุดในสนามเวมบลีย์ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี แต่เขาพลาดช่วงต้นฤดูกาลนี้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แม้ว่าบราซิลจะมีผู้เล่นเกมรุกที่น่าตื่นเต้นอยู่แล้ว แต่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้ากลับยังไม่มีใครจองเป็นเจ้าของอย่างชัดเจน ทำให้เกิดการแข่งขันอย่างดุเดือดระหว่างผู้เล่นหลายคน นักเตะถึง แปด คนจากรายชื่อผู้ท้าชิงทั้งหมดเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก ซึ่งหมายความว่าผลงานของพวกเขาในอังกฤษช่วงหลายเดือนข้างหน้าจะมีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจของผู้จัดการทีมคาร์โล อันเชลอตติ นอกจากนักเตะในอังกฤษแล้ว ยังมีผู้เล่นที่น่าจับตามองคนอื่นๆ การค้นหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ของบราซิลกำลังเป็นไปอย่างเข้มข้น และนักเตะหลายคนจากพรีเมียร์ลีกกำลังพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด เพื่อคว้าโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้มาให้ได้